โชว์ใหญ่ปกติไม่อย่างนี้
UV ครับวันนี้มี 4x4 Damper Sport มาให้ลองด้วยเราใส่ไว้กับรถ m ิ 7 นะครับ ก็เดี๋ยวก็คงจะได้ลองขับขี่กันรวมถึงทำคอนเทนต์กันด้วยนะครับ แล้วก็งานในวันนี้ครับ
You are here with us today. I'd like to share a brief history of Tein Sales Thailand. Tein has been selling in Thailand since 2000, and it all started being with Kun Tanasit Bunyataranon of ATV Pro and Pro Plus for those who want better ride comfort without low down. Street Advance and Flexi for more sportive driving, and 4x4 for SUV market. We have also two service centers that can provide overhaul service.
นะฮะก็เลยมองถึงช่วงล่างตรงนี้ซึ่งตอนนั้นน่ะย้อนกลับไป Tein แบรนด์ก็แทบจะปฏิเสธไม่ได้ถึงความของเก่านะฮะก็คือค่อนข้างที่จะเยอะเราก็เลยเลือกแบรนด์ตรงนี้ขึ้นมา แล้วเราก็ศึกษาดูว่ามันเป็นยังไง ปรากฏว่าความสำคัญก็แล้วก็ maintenance โดยที่บางทีลูกค้าไม่ต้องซื้อของใหม่
ครับ
นะฮะเพื่อเราคิดถึงว่าเรากลับมา maintenance แล้วก็มันใช้ต่อไปเรื่อยๆ จะไม่มีการเปิดฝาด้วยอะไรด้วยอย่างนี้
ไม่แพงด้วยใช่ไหม9 8 7 6 5 4 3 2 1เชิญครับ ขอแสดงความยินดีครับนี่คือรายการฉลองครบรอบ 10 ปี Tein Thailand ครับ เราจะขออนุญาตผู้บริหารยังคงอยู่บนเวทีครับ เพื่อให้สื่อมวลชนได้ถ่ายรูปทุกท่านก่อนนะครับ ในช็อต
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสามครับ อีกครั้งนะครับหนึ่งสองสามครับ โอเคเดี๋ยวขอกล้องหลังนะครับ